แค่ตรงนี้สวยเล่นเนี่ย
อืม
เนี่ย มีคนเล่นไหน
มีคนเล่นไหมล่ะน้องว่า
คนเล่นด้วย ป้าอยากเล่นลูกบอลสีชมพู อยากเล่นลูกบอลสีชมพู
โอเค
โต๊ะบีบ
ทำไมสกรีมเหรอ ลงยังยัง
เอ๊ะ
ฮะ
คือ
น้องวาจะปีนปีนเชือกเหรอ
เชื่อ
ปีนเชือกให้แม่ดูเหรอโอ้ย เก่งจังเลย โอ้ยเก่งจังเลย
เออขึ้นมา
โอ้ยเก่งจังเลย โอ้
เอากัน เอา
ว่าหาไม่ถึงเลย
เอาเอาขาถึงแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ลงก่อน
นั่งดีๆสิ
ลง
นั่งไงเดี๋ยวเออเหยียบเชือกไง อ่าลงไปจับเชือก
เออจับนี่ไว้
อ่าจับนี่ไว้แล้วก็ลง
เออ
เก่งมาก อืม เก่งมากเออมองเท้ามองข้างล่างมองเชือก
ลงมาแล้วพ่อพ่อลงมา
เก่งมากเลย
พ่อลง
อ่ะปีนขึ้นเลย
พ่อขึ้นด้วย
โอเคให้น้องวาขึ้นก่อนให้น้องวาขึ้นโชว์สิ มองด้วยมองแล้วมองจับเชือก อ่ามองแล้วจับเชือกด้วย
ขึ้น
อ่าขึ้นขึ้นดีๆ
แล้วลง
อ่าลง
ลงรองเท้าด้วย
อ่าลองมองเท้ามองเท้าก็มองเท้าเก่งมาก เก่งมากลูก
นี่ไว้
อ่าจับนี่ไว้แล้วมือจับเชือกโอเค แล้วลง โอเคแล้วลงค่ะ โอ้เก่งจังเลย
ว้า
เฮ้
ว พ่อขึ้น
ขึ้นอีกอ่ะ bye bye ก่อน bye bye กล้อง bye bye แค่นี้ก่อนนะ
ไอ้พ่อขึ้น
โอเค